สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นกับหิมะอีกแล้วค่ะ <laughs> อยู่นี่ก็เห็นหิมะบ่อยๆ แต่ยังไม่ไม่หายตื่นเต้นนะคะ หิมะตกทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีค่ะ หิมะตกทีไรก็ตื่นเต้นทุกที ดูต้นนี้ค่ะ อืม ดูมันจับมันเกาะอยู่กับเอ่อนี่เกาะอยู่กับเอ่อ ต้นไม้นะคะเกาะอยู่กับต้นไม้ เอาน้ำแดงมาราดเลยค่ะ น้ำแดง น้ำฮีโร่บอยเนาะ น้ำแดงมาราดเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นหิมะทีไรก็ตื่นเต้นทุกที อยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เจอเลย ดูต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้เป็นสวนเด็กเล่นเนาะ สวนนี้ จะออกไปซื้อกับข้าว ไปซื้อหมู <laughs> หมูที่นี่ไม่แพงนะ หมูที่เนี่ย <laughs> หมูที่นี่ก็ราคาย่อมเยา <laughs> โอเค ถ่ายเอาอยู่ในบ้านมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ นี่ไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ โอเค คลิป เล็กๆน้อยๆ วนเวียนอยู่กับหิมะอยู่ มันจะลื่นๆหน่อยนะคะ เละเปะตุ่มเปะเลยค่ะเนี่ย ถนนน่ะ เละตุ่มเปะเลยค่ะ จะลื่นนะคะเนี่ย ถ้าเป็นน้ำแข็งน่ะ จะลื่น เป็นน้ำแข็งแล้วมันเป็นกลัด กลัดนี่คือมันเป็นน้ำแข็ง แล้วมันก็จะลื่น นี่จะเดินไปซื้อหมู ไม่รู้หมูจะแพงเหมือนบ้านเราไหม <laughs> หมูไม่แพงหรอกค่ะ หมูอ่ะ หมูที่เนี่ย ราคาปกติ <laughs> มา เดินไปซื้อหมู อืม ดูเดินนั้นสิคะเนี่ย เดินนั้นก็มีแต่หิมะโอ้ตรงนี้สวยๆค่ะเนี่ย ภาพตรงนี้สวย ภาพตรงนี้สวยเนาะ พระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นตอนกี่โมงสิบโมงเช้าเหรอ โอ้สิบโมงเช้าสิบโมงเช้ากว่าๆเนาะ หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้หิมะ หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อันนี้อยู่แถว แถวในเมือง โอ้ยเย็นอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เขาเอาก้อนหินมาใส่ค่ะเนี่ยนี่ ก้อนหินเล็กๆๆๆๆๆเนี่ยค่ะเนี่ยก้อนหินเล็กๆเนี่ย เอามาใส่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ให้มันลื่น ก้อนหินเล็กๆน่ะ ใส่ไม่ให้มันลื่นเวลาคนเดิน หรือว่าเวลารถวิ่ง ตามถนนใหญ่เขาก็เอาก้อนหินมาโรยนะคะเนี่ย เนี่ยตามถนนใหญ่อย่างเงี้ยที่รถวิ่งอ่ะ เขาเอา เขาเอาก้อนหินเล็กๆอ่ะมาโรย โรยก็มี ก็มีรถ เอาใส่รถมาโรยเลย เหมือนกับที่ ที่รถเอ่อ ใส่ปุ๋ยบ้านเราอะ เนาะ ก็เหมือนอย่างนั้นแหละเนาะ เดินไปนี่ค่ะ นี่ร้านขายหมูก็เจอแล้ว นี่คือร้านขายหมู เมสกาเนาะ นี่ร้านขายหมูเขาจะเป็นอย่างนี้ ร้านขายหมูประเทศเขา เพื่อนๆ <laughs> มาถึงมาถึงร้านขายหมูแล้วลืมลืมแมส ลืมแมสปิดจมูกก็ต้องเดินกลับไปเอาแมสปิดจมูกอีกก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยจะมาอีก โอ้ย ลืม ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ไปซื้อหมูและเนื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็มาหั่นค่ะอันอันนี้เนื้อค่ะเนื้อ หั่นแล้วก็หั่นยาวๆอ่ะอยาก เอออยากทำเนื้อเนื้อแดดเดียวแต่ไม่ใช่เนื้อแดดเดียวนะคะ เป็นเนื้อลมเดียวหรือสองลม หมายความว่าทำไมต้องตากลมใช่ไหมคะเพราะว่าเอาตากไว้ลมที่ที่คอนหลังบ้านเนาะที่ใบโคนหลังบ้านเขาเรียกใบโคนที่นี่เนาะคอนหลังบ้านเนาะ เพราะว่ามันไม่มีแดดค่ะ เพราะว่าอากาศมันครึ้มๆแล้วก็ฝนตกแล้วก็หิมะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยเรียกว่า เนื้อลมเดียวหรือสองลม มันจะแห้งพอมันหมาดนี่แหละค่ะ เพราะว่า ก็ดีอยู่นะ มันลมมันลมแล้วก็ทำให้เนื้อเรา เราแห้งแล้วก็ไม่มีแมลงวัน ถ้าถ้าตากตอนหน้า หน้าร้อนอ่ะ มันจะมีแมลงวันเยอะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะเนี่ย เนื้อลมเดียว อันนี้ได้หมูมาก็มาหั่นหั่น หั่นแล้วก็หมักไว้ค่ะ หั่นแล้วก็หมักไว้แล้วก็จะทำพะแนงหรือว่าเราจะผัด พริกผัดขิงหรือว่าผัดอะไร อะไรก็ว่าไปค่ะ ผัดอะไรนะผัดกระพงกะเพราก็ว่าไปค่ะ อันนี้หั่นไว้หั่นหมักไว้ เนี่ย โอเคได้มาแล้วค่ะเนี่ย นะคะ โอเคค่ะน่ารับประทานจังเลย เนื้อลมเดียวนี่